เวลาที่เราเรียนคอมพิวเตอร์วันอาทิตย์เนี่ย รู้ไหมว่าเรากำลังเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไร ที่เราทำคือการเขียนโค้ด เราเรียกว่าการ coding นะลูก เป็นการสั่งคำสั่งในคอมพิวเตอร์ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการเลย ใช่ไหมครับ ที่เราทำอยู่ตัวอย่างโปรแกรมแรกที่เราเรียนในเดือนนี้ก็คือโปรแกรมที่เราทำให้ตัวละครขยับได้ ให้ตัวละครส่งคำพูดออกมาได้ นั่นแหละ เราใช้วิธีการ coding แต่เป็น coding ง่ายๆสำหรับเด็ก
ชอบกินเสร็จแล้วเหรอ ทำไมไม่กิน
เรา ก็เลยเดี๋ยวคุยให้ดูว่าทำไมเราเป็นเด็กทำไมเราต้องเรียน coding ด้วยสมัยเนี้ย โอ้โห coding มันสั่งอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวคุยให้ดูวิดีโอดีกว่า
ฟัง เออไม่รู้แล้วลูกก็แม่ลบนะแล้วก็ลองไปดูเออไม่ได้ลบก็ไม่ได้ลบก็เลยไม่รู้
อ่า เดี๋ยวเด็กๆดูนะ อันนี้คือทำไมถึง อะไรคือ coding coding ก็คือที่เราทำอยู่แล้วมันหมายความว่ายังไง มาดูวิดีโอนี้กันหน่อยที่นิดหนึ่ง
ไม่
Welcome to Learning Mall. I am very excited as I have started to learn to code. I was telling James all about it and he asked, "What is coding?" Now, this was a very good question and the very same thing that I had asked Mum yesterday before we started. My mum told me coding is a term for computer programming. It is how you give a computer an instruction.
อ่า coding ก็คือการเขียนโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์ทำงานนั่นเองนะครับ
I have also discovered that there are different coding languages. Programmers use one or more computer programming languages to give these instructions to computers. For example, programmers working at Google might use C plus plus, Java, JavaScript, or Python. Video game programmers at Nintendo might use C plus plus, Java, C Sharp.
อ่า อย่างโปรแกรมเมอร์คนที่เขียน coding เราเรียกว่าโปรแกรมเมอร์ อย่างเด็กๆ ถ้าเรียนไปแล้ว coding เป็นแล้ว ก็เรียกว่าเป็นโปรแกรมเมอร์ได้เหมือนกันเห็นไหม ถ้าเกิดเป็นคนที่เขียนแอป เขียนโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ ก็อาจจะมีภาษา Coding ที่จะเขียนให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้เราต้องมีภาษาที่คุยกับคอมพิวเตอร์ได้อะลูก ภาษาคอมพิวเตอร์ที่ผู้ใหญ่เขาใช้กันก็จะมีหลายยี่ห้อมากเลย ทั้ง C พัดพัด Java อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นชื่อของโปรแกรม ส่วนใครที่สร้างเกมอย่างของบริษัท Nintendo เขาสร้างเกมใช่ไหม เขาก็จะใช้ coding เขียนเกมเหมือนกันอ่า
JavaScript, or S Q L. Some coding languages even use visual blocks.
ส่วนที่เราเรียนอยู่นี้เป็นการ coding อีกแบบหนึ่งลูกเขาเรียกว่าบล็อกครับ เป็นภาษาบล็อกคือเอาเป็นบล็อกออกมาเรียงกันเหมือนที่เราเรียนนี่แหละ
Such as Blockly. Actually, I have started using visual blocks to help me build a Minecraft mod.
ยกตัวอย่างเกม Minecraft ใครเคยเล่นบ้าง
There are many languages in the world today,
อ่าเขาก็จะ ใช้ภาษาต่างๆ
but the same concept.
ใช้ภาษาคอมพิวเตอร์สร้าง Minecraft ขึ้นมาแล้วก็เด็กๆก็สามารถทำเป็นภาษาบล็อกได้ด้วยอ่า เอาละ
ขึ้นขึ้นก่อน
แค่ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะ แสดงว่าที่เรากำลังเรียนอยู่ เรากำลังจะเป็นโปรแกรมเมอร์หรือนักเขียนโปรแกรมนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น coding ของเราเริ่มจากง่ายสุดก่อน เพราะเรายังเป็นเด็กอยู่ อ่า สัปดาห์ที่แล้วมาเรา coding ด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่าอะไรจำได้ไหม โปรแกรมอะไรที่เราใช้อยู่ Playlab Playlab ใช่ไหมครับ Play Playlab สำหรับ Preview เรามาดู
เดี๋ยวมันก็พัง ต้องบอกแล้ว
Playlab ก่อน เราจะเข้า Playlab Preview ของเด็กก่อนนะครับ
ส่ง
ตึ้งคุณปิดไปก่อน ตึ้งเอาล่ะ เรามาเข้า Playlab กันด้วย Google Chrome ก็ได้นะครับ อ่าคุณก็ใส่ code dot org เข้าไปหรือ code code แค่นี้เหมือนเดิมใครลืมแล้ว ก็กดเข้าไปเข้าโค้ด เข้าอะไรครับเด็กๆจำได้ไหมใครจำได้บ้าง ต่อไปเข้าอะไรบอกคุยสิไปกดที่ไหน อ่า พูดเลยพูดเลยใครใครเห็นบ้าง เรากดที่โปรอะไรลูก
โปรเจกต์
โปรเจกต์
อ่ากดโปรเจกต์ปั๊บมันก็จะกระโดดมาแล้วเราก็เลื่อนมาหน่อยนึง
ต้องการ เออ
ถ้ามันยังไม่เห็นโปรแกรมของเรา เราต้องไปเลือกที่ไหน View
วิว
ฟูลี
Full List ออกมา
วิวฟูลิส
ถูกต้องแล้วเกมเราจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างเนี่ย ของเราอยู่โปรแกรมเราอยู่ที่ Playlab Pre-Reader ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย เอาล่ะ สัปดาห์ที่แล้วที่ชื่ออุ๋ยอ่ะเดี๋ยวคุยขยายนิดนึง
แล้วแล้ว
เวลาขยายจอเราเอาเมาส์มาชี้จุดสามจุด ใครเป็น iPad ก็เอานิ้วจิ้มกดค้างไว้แล้วก็ลากออกมา จอก็จะใหญ่ขึ้นจนเราพอใจแบบนี้
เว็บ ดอทโค้ด ดอท โอ อาร์ จี
วันนี้เราจะสร้างเกมปิดท้ายของคอร์สนี้ จะให้ดูว่าเกมมันเป็นยังไงกูจะให้ดูตัวอย่างของครูอุ๋ย
แล้วเราก็สร้างเลยใช่ไหมครับ
เด็กๆจะได้ทำเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เราจะทำแบบนี้คุยปิดไปก่อน นี่ปุ๊บให้ดูว่าเป็นยังไง นี่ฮะ เราจะทำเกมแบบนี้ครับ เดี๋ยวคุณรันให้ดูนะ เกมปราบปีศาจเริ่มเกมปุ๊บอ่า you can catch me โอ้แล้วเราก็ใช้ลูกศรเลื่อนเลย เจ้าตัวละครก็จะเดินไปตามที่เราต้องการ เราจะกินตัวไหนก่อนก็ได้ สมมตินี่เห็นไหมครับ มีคำว่าสกอร์ขึ้นมาหนึ่งแต้ม
ไม่ ไม่
แล้วขุยก็ขึ้นไปกินตัวนี้ ปุ๊บอ๋อหายไปหนึ่งแต้มแล้วขุยก็ตามไปกินตัวนี้ได้สามแต้ม แล้วก็โผล่มาอีกโอ้ได้กินสี่แต้มชนะแล้ว วันนี้เราจะทำแบบนี้ครับ ขั้นที่หนึ่ง
ครูแต่ผมยังเข้าไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวขุยทำให้ดูหนึ่งรอบก่อน แล้วเด็กๆจะหยุดให้ทำนะครับ เพชรดูนะลูก
เปิดในโย
ขั้นที่หนึ่งเด็กๆเอาตัวละครไหนก็ได้ ขุยจะเอาง่ายที่สุด ขุยเอาเป็นเอ่อตัวไหนเดินดี เอาตัวแมวนี่แหละ แมวนี่เราก็ test แมวแล้วขุยจะให้เดินจากข้างบนมา อย่างที่สองให้เด็กๆใส่ background ที่ชอบครับ ขุยเลือก background เป็นอวกาศได้ไหมอวกาศอ่ะนี่
เป็นสะพาน
พอเสร็จแล้วเราก็จะสั่งให้แมวเดินครับ สั่งให้แมวเดินใช้คำสั่งที่สามสีเขียวนี้ครับ เอาออกมาอันที่หนึ่งจะไว้ข้างๆอย่างนี้ก็ได้นะไม่ผิด เด็กๆจะไว้ข้างๆก็ได้ ถ้ากลัวแบบเอาคำสั่งมาต่อแล้วมันจะทับกัน เราก็ไว้ข้างๆแบบนี้ แล้วก็ปุ่มแรกเป็นปุ่มขึ้น แล้วเราก็เลือกคำสั่งสีฟ้าชื่อ move ครับ move ขึ้นเหมือนกัน นี่ ไม่เห็นขอบไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวขยับให้เอามาต่อข้างก็ได้ ให้เด็กๆทำอย่างนี้ก่อน อ่ะแล้ว test ดูครับ ตอนนี้เราจะไม่เห็นอะไรเพราะแมวแมวอยู่สุดจอขอบจอข้างบนแล้ว ก็เลยเดินไม่ขึ้น อ่ะให้ทำอีกปุ่มหนึ่ง ปุ่มที่สองอาจจะมีเลื่อนลงมาได้แล้วทีนี้ ปุ่มที่สองเป็นปุ่มลง เป็นปุ่มขวาก่อนก็ได้อ่ะเรียงลงมาเลยขวา แล้วเด็กๆก็เอา move ไปอันไหนก่อนก็ได้นะลูกไม่ต้องซีเรียส ขอให้ลูกศรตรงกันทางขวา เรา test ดูครับ ขวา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  โอ้แมวเดินแล้ว แล้วก็ปุ่มที่สามเมื่อได้ข้างบนได้ทางขวาแล้วก็ได้ปุ่มที่สามเป็นอะไรลง อ่า ลงเราก็เอา move มาอีก เปลี่ยนลูกศรให้ตรงกันเป็นลง อ่า มา test ดู ไปทางขวาได้แล้ว ลงได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว เหลืออีกอันหนึ่งซ้ายครับ สุดท้ายเราก็เลื่อนลงมาครับปึ๊บเลื่อนลงมาแล้วก็เอา when มาใส่ อุ้ยใช้คำสั่งอยู่แค่สามอันซ้ำๆเองลูก แต่เปลี่ยนลูกศรให้เป็นลง เออ ให้เป็นซ้าย แล้วเราก็เอา move มาต่อ แล้วก็เปลี่ยนเป็นซ้าย ถ้าใครอยากได้ตัวละครอื่น ต้องให้ตัวละครเจ้าแมวนี้เปลี่ยนตรงกันหมดเลยนะครับ แต่ถ้าใครใช้เจ้าแมวก็ให้ test แบบนี้เลยไม่ต้องเปลี่ยน อ่ะ ลงมือทำก่อนขั้นที่หนึ่งจะต้องเลื่อนซ้ายได้ เลื่อนขวาได้ เลื่อนขึ้นได้ เลื่อนลงได้นะครับ แบบนี้แบบนี้ อ้าวทำเร็ว ใครไม่เข้าใจดูบนจอไม่มีอะไรมากเลย มีเอาตัวละครออกมาหนึ่งตัว
ผมยังเข้าไม่ได้
เปลี่ยนพื้นหลัง ทำปุ่มทั้งหมดสี่ปุ่มโดยเปลี่ยนลูกศรให้ครบสี่อันที่เขามีให้
แม่แม่
แล้วก็เอา move มาใส่โดยที่
ทำไมมันเข้าไม่ได้อะ
move จะต้องเหมือนกันนะครับ
เนี่ยมันเข้ากูไม่ได้
เดี๋ยวคุยจะดูให้ใครไม่ทันไม่เป็นไรดูบนจอคุยไว้
อ่ะ เมื่อมันไม่มีเน็ตแล้วพัก็เชื่อมเน็ตไม่ได้
อ่า stop ก่อนนะปึ๊บมีใครสงสัยอะไร
อยากอ่ะ
ใครทำได้ทำเลย ใครยังไม่ได้บอก เพชรได้ไหมลูก
เพชรมันเป็นยังไงอีกลูก
อืม ยังก็
ถ้ายังไม่ได้แชร์หน้าจอมาคุยพาทำเลยแล้วเพื่อนที่ยังไม่ได้ก็จะได้ดูด้วยกัน อ่า แชร์มาแล้วคุยจะวงให้ดูเลยว่าทำตรงไหนตรงไหนบ้าง เดี๋ยวคุยเปิดแชร์ก่อนหรือลืมลูก อ่ะอนุญาตแล้วแชร์ได้ ใครสงสัยแชร์หน้าจอมา ใครจำคำสั่งไม่ได้บ้าง ได้ไหมครับ ข้าวหอมยกมือนี่ข้าวหอมทำเสร็จแล้วเหรอลูก หรือเปล่า อ่า โอเค น้ำเพชรแชร์มาแล้ว ใครที่ไม่ทันดูดูกับน้ำเพชรเลยนะ บนจอนี้นะลูก เป็นการทบทวนไปด้วยกันนะครับ อ่า เพชรเข้า code dot org แล้วอันแรกเลย นั่นแหละลูก ตึง เอาละทีนี้เข้าโปรเจกต์ได้เลย อ่าโอ้โห เพชร login แล้วด้วย โอเค มีการ save ล็อกเพชรกดโปรเจกต์ ออกมาแล้วก็ จากนั้น เพชรรอแป๊บหนึ่ง เพชรก็เลื่อนไปข้างล่างเลยลูก ไปนิดนึงแล้วก็กด view foolish แล้วก็ลงไปข้างล่างเลยโปรแกรมของเราอยู่ข้างล่าง Playlab P Leader นั่นแหละลูกกดจึ้งเข้าไป คนอื่นทำไปเลยนะลูก ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้เดี๋ยวแชร์หน้าจอจะบอกหลายคนนี่เลย
ครูอุ๋ย ครูอุ๋ยค่ะ เมื่อกี้หนู เมื่อกี้ซูมมันออกค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะงั้นต้นทำเริ่มทำใหม่เลยนะลูกแล้วเดี๋ยว จำได้ไหมคำสั่ง
ให้เปิดเตาแก๊สไว้
ฮะ
ให้เปิดเตาแก๊สไว้
อ่างั้นคิดตันใส่คิดตันใส่ตัวละครหนึ่งตัวกับพื้นหลังก่อนนะลูกเดี๋ยวครูจะพาทำปุ่ม
ว่าอย่างนี้
อ่าเพชรมาเลย ดูดูน้ำเพชรด้วย คิดสั้นดูพี่น้ำเพชรก็ได้นะครับ ว่าทำยังไง อ่าเพชรมาทำทำโชว์เลยเรา ขั้นที่หนึ่งเพชรเลือกตัวละครมาหนึ่งตัว อ่า เอาตัวอะไรตัวแมวก็ได้ไหมหรืออะไร จึงจากนั้นเลือกพื้นหลังลูก เอาพื้นหลังก่อนพื้นหลังเดี๋ยวเราไม่มีพื้นหลัง เอา background ด้วย อ่า ได้ background เรียบร้อยเลือก background ที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว อ่า เราจะเอา background ไหนเลือกเลย ให้ random เหรอโอเค จากนั้น ก็เริ่มทำปุ่มแรกคิดตั้นดูนะลูกปุ่มแรกเราจะใช้คำสั่งที่สามสีเขียวชื่อว่า when แล้วก็ไปให้เขาเคลื่อนที่โดยการเลือกคำสั่ง move มาต่อ เสร็จแล้วคำสั่งที่หนึ่งลูกศรขึ้นกับลูกศรขึ้น ตอนนี้สามารถขึ้นได้แล้ว ต่อไป อ่าต่อไป อ่าต่อไปไงครับ ก็ต้องใช้ when เหมือนกันลูกอ่า when มา โชว์ไม่ต้องโชว์เอาทิ้ง โชว์เอาทิ้งไป เหมือนกันเลยคำสั่งเดียวกันแต่เปลี่ยนลูกศรลูกเป็นลูกศรที่สอง เป็นลูกศรที่สองก่อน อ่าทีนี้เปลี่ยนลูกศรลูกไม่งั้นมันจะเป็นขึ้นทั้งคู่เลย อ่าเปลี่ยนเป็นไปทางขวาข้างบนก็ต้องเปลี่ยนไปทางขวาด้วยแบบนี้ถูกต้องครับเพชร ปึ๊บ อ่า ปึ๊บเรียบร้อยแบบนี้ได้สองปุ่มแล้วครับ ต่อไปทำปุ่มที่สาม
โอ้ย
คิดสั้นเห็นบนจอไหมลูกวิธีทำ
เห็นค่ะ
อ่าแล้วก็ปุ่มที่
หนูลองทำแล้วแล้วมันสนุก
ได้ไหมลูก
หนูลองทำแล้วหนูทำแค่สองตัว
โอ้เอาเอาตัวละครตัวเดียวนะลูกแล้วก็ทำให้เดินได้สี่ปุ่ม ถ้าสองตัวเราไม่มีปุ่มให้เขา ไม่ต้องเปลี่ยนตัวละครครับเพชรไม่งั้นเราจะไม่ตัวละครนั้นจะไม่เดินลูก เราตัวเดียวจะทำจะทำได้แค่ตัวเดียวตัวที่เดินครับ อ่าแล้วเราก็เปลี่ยนปุ่มเป็นขวาและต่อไปปุ่มลงครับ อ่าเราก็เปลี่ยนปุ่มลงทั้งคู่เลยให้ตรงกัน อ่าเว้นก็ต้องลงด้วยแล้วก็ปุ่มที่สี่ครับ อ่าทุกคนทำแบบกุยนะครับต้องให้ได้ตัวหนึ่งสี่ปุ่มพอส่วนตัวละครอื่นไม่ต้องเดินตัวละครอื่นจะเป็นตัว monster ที่เราจะไปทำคะแนนเดี๋ยวกูจะสอนอีกทีนึงตอนนี้เอาขั้นที่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะทำต่อ อ่า อย่างเพชรนี่นะครับเดี๋ยวให้เพชร test ให้ดูด้วย อ่ากด run ที่เพชรปึ้งอ่าทุกคนดูแล้วเพชรก็จะไปกด ขึ้นลงซ้ายขวาตรงสีส้มให้ดูเลยก็จะเดินได้เลยหรือจะใช้คีย์บอร์ดได้ด้วยนะ อ่า ใช้คีย์บอร์ดเดินยังได้เลยนะครับคีย์บอร์ด อ่ากดลงลูกกดเอ่อกดลงลงขึ้นขึ้นลงลงดูสิตอนนี้มันขึ้นไม่ได้เพราะมันอยู่ขอบบนอ่าเห็นไหม
ตัวสอนแบบเข้าใจ
ได้แล้วเรียบร้อยอ่าคนต่อไปมีใคร
แม่จอนนี่แหละ
ที่ปสามน่าจะได้แล้วนะง่าย อ่าดูของข้าวหอมโอเค ลูกศรขึ้นถูกต้อง test แล้วใช่ไหมคะลูก test แล้วเดินไหม ข้าวหอม ลงลงขวาขวาสายสายอ่ะถูกต้องค่ะลูกดีมากเอาต่อไปโซฟาแชร์มา
โซฟาก็หนู
ซันได้ไหมครับซัน ซันได้ไหมลูก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครูจะให้อ่าเลื่อนที่ลูกซ้ายขวาบนล่างถ้าใครใส่ปุ่มซ้ำกันมันจะไม่เดินนะด้านหนึ่งเอออันนี้ถูกต้องหมดค่ะโซฟาดีมากซึ่งตอนนี้ขุยมีตัวละครเป็นแมวเดี๋ยวเปลี่ยนฉากหน่อยตามมันไปขุยขอเปลี่ยนฉากที่ไม่เห็นเลยเลยดีกว่านี่ เอา ลืมต้องเปลี่ยนตรงนี้ต่างหากคำสั่งอยู่นี่อ่ะใต้ทะเลลึกแล้วกัน นี่เจ้าแมวหุยอยู่นี่ใช่ไหมครับตอนนี้ลูกศรหุยเลื่อนไปขึ้นลงซ้ายขวาได้แล้วเหมือนเด็กๆคราวนี้เราจะเพิ่มตัวละครเข้ามาเพื่อให้เราได้กิน เราก็ต้องเอาคำสั่งมาต่อที่ตรง อันนี้คือคำสั่งหลักลูกเดี๋ยวหุย
พวกแม่
ตีเส้นให้ดูคำสั่งส่วนนี้ก็เป็นคำสั่งหลัก เราจะมีคำสั่งอะไรเพิ่มเราต้องเอามาต่อตรงนี้ครับต่อท้ายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดตัวปุ่มเราขวางอยู่เราก็ต้องจับย้ายนิดนึงนะลูก อ่ะคุณจะจับย้ายไปตรงอื่นก่อนไปอยู่ตรงไหนก็ได้อ่ะคุณไปอยู่ตรงข้างนี่ ไปอยู่ข้างๆไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวมันล้นจอมันก็จะทำงานเหมือนเดิมเพราะเราไม่ได้เอาทิ้งไป นี่นะครับเอาไว้ตรงนี้ส่วนคำสั่งหลักคุณจะเอามาต่อเลยนะครับ คำสั่งต่อไปคุณจะเพิ่มตัวละครที่จะเป็นของที่เรากินนี่กินตัวไหนดีเราเลือกก่อน คุยเอาเป็นเจ้าแมวจะไปทำไปกินอะไรดีไปกิน ไปต่อสู้กับ เจ้าตัวนี้แล้วกันนี่หนึ่งตัวแล้ว เอาทีละตัวก่อนนะคุณเพิ่มตัวหนึ่งก่อนนะปึ๊บ เสร็จแล้วเราจะเดินไปหาตอนนี้ถ้าเราเดินไปหาเนี่ยพอโดนเจ้าตัวนี้มันยังไม่ทำอะไรเลยเราต้องมีคำสั่งต่อครับ คำสั่งว่าเมื่อเจ้าแมวไปสัมผัสกับเจ้าตัวเอเลี่ยนก็ให้เอเลี่ยนหายไปเราจะทำคำสั่งแรกก่อนนะให้เมื่อโดนเอเลี่ยนคำสั่งนั้นก็คือคำสั่งที่สี่ครับเด็กๆคำสั่งที่สี่ชื่อว่า when เออไม่ใช่ขอโทษคำสั่งที่ชนกันชื่อนี้ครับ when แล้วก็มีตัวสองตัวชนกันเห็นไหม
ครูครับ
เราก็เลือกออกมาครับมาต่อ
ครูอุ๋ยครับ
when เอามาเป็นคำสั่งใหม่
ครูอุ๋ยครับ
ครับผม
ผมต้องเรียนต่อแล้วครับ
อ่า เดี๋ยวลูกยังไม่หมดเวลาเลย
เอาครู ครูก๊อฟมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราเรียนเราเสร็จสิบโมงนะลูก
เอา
เหลืออีกยี่สิบเจ็ดนาทีต้องเรียนให้จบก่อน
แต่ครู แต่ครูมาสอนที่บ้านแล้วไงอ่ะครูมาถึงแล้วอ่ะต้องรอ
ไม่คุณครูก็มาถึงแต่ยังไม่ถึงเวลาสอนไม่ใช่เหรอ เรียนกับครูถึงสิบโมง
มาครูจะมาสอน มาครูจะมา
อ่ะแล้วงั้นงั้นเพชรรีบทำเร็วลูก อ่ะดูนะครับเด็กๆเป็น เราจะเลือกเจ้าแมวเมื่อชนกับตัวไหนครับตัวที่สองเราคืออะไร ตัวที่สองเราคือเอเลี่ยนเราก็ต้องบอกว่าเมื่อเจ้าแมวชนกับเราก็เปลี่ยนตัวครับชนกับเอเลี่ยนถ้าใครเป็นตัวอื่นก็ต้องเปลี่ยนเจ้าแมวด้วยแต่อันนี้ขุยเป็นเจ้าแมวเดินเราก็บอกว่า when attack นี่คือ attack ครับเป็นการชนระหว่างเจ้าแมวชนกับเอเลี่ยนเมื่อไหร่คำสั่งคือคำสั่งนี้นะครับแล้วให้ทำสิ่งที่อยู่ข้างล่างนั่นก็คือ ให้เจ้าแมวหายไปคำสั่งหายไปชื่อว่า vanish ครับ vanish แปลว่าขจัดหรือทำลายหรือล้างออกไป เราก็เอามาเลยแล้วเราก็ต้องเลือกว่าตัวไหนจะโดนกำจัดครับ เอเลี่ยนใช่ไหมโดนกำจัดเราก็ต้องเลือกเอเลี่ยนครับนี่เรียบร้อยแล้วมาดูกัน จะเดินมาแล้วนะครับ เพิ่มคำสั่ง when attack แมวชนกับเอเลี่ยน แล้วเมื่อชนเอเลี่ยนแล้วให้มันหายไปดูนะครับ เรียบร้อย อันนี้คำสั่งที่หนึ่ง แต่นอกจากหายไปแล้วเราจะให้เขาโชว์คะแนนด้วยตรงนี้ทำยังไง ก็ยังอยู่ที่เดียวกันครับ เมื่อเจ้าแมวชนกับเอเลี่ยน นอกจากให้ vanish ให้ล้างแล้ว ก็ให้เพิ่มคะแนนด้วยคำสั่งเพิ่มคะแนนก็คือ score one ครับ ตรงนี้เอามาใส่เลย เขาจะบวกสกอร์เข้าไปอ่ะเสร็จแล้วครับ ดูนะครับ เดินมา พอโดนเจ้าตัวนี้ คะแนนขึ้นหนึ่งตัวแล้วเห็นไหมครับ แค่นี้เอง แต่มีข้อแม้ว่า เด็กๆจะต้องเพิ่มคำสั่งตรงนี้สามอันให้ครูเลย เพื่อตรวจ แต่ถ้าใครสามารถทำได้หลายตัวก็ต้องใส่อย่างนี้ครับ อ่า ถ้าใครอยากมีมากกว่าหนึ่งตัวทำยังไง ก็ทำเหมือนกันครับ ขั้นที่หนึ่งเราต้องเพิ่มตัวละครตัวต่อไปอ่ะแต่ครูจะให้ทำแค่ เพิ่มตัวละครขั้นตอนมีดังนี้นะครับ เพิ่มตัวละครที่จะชน ใช้คำสั่ง when attack ระหว่างตัวละครสองตัวคือตัวเรากับเจ้าตัวสัตว์ประหลาดตัวนั้น แล้วก็สั่งให้มันขจัด แล้วก็ใส่แต้มครับ เอาทำซิเร็ว
เอาครูลืมใส่สกอร์
อ่า ใส่สกอร์ด้วยนะเออข้าวหอมมาแล้วครับ when attack แล้วก็ให้ vanish แล้วก็เพิ่มสกอร์ด้วยดีมากครับ run ดูดิ run นี่คือดูเอากินแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เออดูไม่ทันเอาใหม่ปึ๊บเอาเดินไปกินเลยลูกมอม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 มอกดค้างได้ด้วยนะ ถ้ากดค้างมันก็เดินเลยวืดกลับคะแนนที่หนึ่งมาแล้วถูกต้อง
ผมเสร็จแล้วครับ
อ้าวเพชรโชว์เลยจะได้ไปเรียนศิลปะต่อได้เพชรโชว์มา
โชว์แล้วครับ
มากกว่าหนึ่งตัวไหมปึ๊บเดินกินให้ดูด้วย ไหนดูเกมของเพชรสิเอาละเริ่ม ขยายใหญ่หน่อยดิจอเล็กๆจัง
โอเค
อ่าอยากเห็นชัดๆ ดีมาก ลุย เดินเลยครับ ตัวไหนเดิน เอากินแล้วครับ ตัวที่หนึ่งว่อมสองครับ ตัวที่สามครับ ไปกินเอาคะแนนครับอืมโอ้โห มีการกินเสร็จแล้วยิงจรวดด้วย ได้คะแนนดีมากเพชรต่อจากโซฟา เอาลานลูกวืด
ครูเสร็จแล้วครับ
ได้ลูกได้ เดี๋ยวกูจะดูตามที่ยกมือกดชู raise your hand เลย เอาโซฟาไปกินสิแง่ม ตัวที่สองแง่มผ่านครับ ถูกต้อง ต่อไปเป็น อย่าเพิ่งออกนะลูกทุกคน เราต้องกดชูมือด้วยนะ ตรง reaction แล้วกดชูมือถึงจะมาต่อคิว
ครู มีก่อนนะครู
อ่า คิดตั้นกินเยอะเลยงำงำมาให้หมดเลยลูก <coughs> โอ้ได้คะแนนทุกตัว ถ้าตัวไหนกินแล้วไม่มีคะแนนเป็นบั๊กเราต้องแก้โปรแกรมแต่อันนี้กินได้หมดเลยถูกต้องแง้มอ๋อ ตัวสุดท้ายกินได้ไหมงำถูกต้องครับ อ๋อ คลิกเอาตัวสุดท้ายใช้วิธีคลิกใช่ไหมลูกไปเป็นคริสตัลคริสตัลแล้วก็ต่อด้วยข้าวตูนะ อ่าคริสตัลแชร์มา ต่อจากข้าวตูเป็นเกรซ อ่าคริสตันโชว์เลยลูกอ่ะฮะ ลุย โอ้ลูกศรมันเอากลับไปที่เดิมลูกเราต้องเวลาจะลากต้องลากแต่สีเขียวเลย อ่าได้แล้วอึ๊บงับงับถ้าเราจะย้ายคำสั่งเราค่อยเอาสีเขียวงำอันแรกเรียบร้อย งำอันที่สองอ่าทีนี้ถ้าเกิดเรากลัวทับคำสั่งคริสตัลสามารถเอานิ้วไปจิ้มตรงสีเขียว when แล้วค่อยลากมันจะไปหมดเลยอะไรที่อยู่ข้างล่าง when นะลูกนะอย่างนั้นเออค่ะเกมเสร็จแล้วเราอยากจะแชร์ให้คนอื่นเล่นเรากดปุ่มแชร์ตรงนี้ครับ แชร์ข้างบนนี่ที่ขุยวงกลมไว้นะ ดูนะนี่ นี่ที่ขุยแชร์ไว้ตรงนี้สีแดงๆนี้นะครับ เด็กๆก็กดคลิกเลย ปุ๊บแล้วเขาก็จะมี โค้ดให้เราเรากด send to phone อย่างนี้ครับ โอ้เขาไม่มีบาร์โค้ดเหรอ นี่มีแล้วเราก็เอาโทรศัพท์มาสแกนบาร์โค้ดนี้ก็จะเล่นเกมเราได้เลยครับแค่นี้เอง เด็กๆก็อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ลองมายิงที่หน้าจอตรงนี้เกมนี้หรืออะไรก็ตามที่เราสร้างก็จะเล่นได้บนมือถือเครื่องนั้นเลยครับ